ไม่ได้ไลฟ์ในไอจีนานมาก ไม่ได้ไลฟ์นานมากๆ ตอนนี้ที่นี่เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้ว Hi กับขนม ไม่ได้กินนะ แบบว่าแต่มาอยู่ตรงข้างหน้า คือรอพี่มิวไปวิ่งอยู่ อุ้ยได้ยินเสียงท้องปะคือรอพี่มิวไปวิ่ง เมื่อกี้ไปกินข้าวมา คือพวกเลิฟไม่ได้ คือกินข้าวก่อนขึ้นเครื่องใช่ปะตอนแบบ8 โมง แล้วก็ไม่ใช่ข้าวด้วยแบบแค่ไข่แบบออมเล็ตไข่ดาว แล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยอยู่บนเครื่องไม่ได้กินหลับ แล้วก็ได้กินอีกทีแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วคืออิ่มมาก คือมันอร่อยมาก แล้วมันก็แบบอิ่มมาก พี่มิวก็เลยไปวิ่ง คือทุกครั้งที่ไปแฟนมีตที่ไหนก็ตาม สิ่งแรกที่พี่มิวจะถามคือฟิตเนสปิดกี่โมง แล้วเขาก็ไปวิ่งนะคะ สเลิฟนั้นก็คือ ไม่วิ่ง รอมันย่อยเอง พี่เนทสวัสดีครับ ตอนนี้เลิฟอยู่ฮ่องกงมาแฟนมีตกับวันจันทร์ ไม่บอก อยากรู้ก็บินตามมาสิ แต่อยากกินทาร์ตไข่มากแบบคือเจอทาร์ตไข่ร้านหนึ่งใน TikTok คือมันน่ากินมากทาร์ตไข่ชาเขียวของอะไรวะ Vision Bakery มั้งแล้วฝากพี่เขาซื้อหนึ่งกล่องกลับบ้าน แบบหนึ่งกล่องน่าจะ6 ชิ้นมั้งกลับบ้าน แล้วก็ #B หนึ่งกล่องกลับบ้าน นี่ ถามว่ากินเองหมดไหมก็ไม่ ซื้อไปก่อนสบายใจกว่า คิดถึงเกตเตี๋ยวด้วย อยากกินเส้นคุก อยากกินกะเพรา อยากกินนมตุ๋นไมโล อยากกิน อยากกิน Nice to meet you Fire Tiger เกตเตี๋ยว ดัมเมเชียนมิวโทส อุ้ยพี่แนทเราพูดเล่นนะ ไม่ใช่เราไปเจอกันแล้วพี่แนทเอาให้หมดเลยนะ ไม่เอา คือตอนนี้เริ่มแบบว่า เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นนิดนึง รู้สึกไม่รู้ว่าอาจจะเป็นโรคจิตเองที่แบบเหมือนไม่ได้ไปออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่าอ้วนแบบแพนิค ถ่ายคุณว่านเหรอสนุกดี4คิวแล้ว แล้วก็คิวที่5 6 7 8 9 10 I already brushed my teeth. พี่นัทตอนนี้พุ่งลบกลางแล้วไม่ได้แล้ว อิ่ม อิ่ม แต่ว่าแบบมันคิดถึงรสชาติ มันคิดถึงรสชาติ Take a rest first นะคะ โอเค but I have to go to sign poster first after พี่มิววิ่งเสร็จจากฟิตเนส คือพี่มิวไปวิ่งอะทุกคน ฟิตปะ So many the fans. Hi. Hi. I'm not try, I just bad face. <laughs> Power Puff +1เหรอ ว่างให้ตรงกันก่อนคือ ตูไปทำภารกิจ น้องพิมพ์เรียน เลิฟถ่ายละคร วิวทำงาน คือหาเวลาตรงกันยากมากๆ คือเราพูดกันว่าจะไปเที่ยวแบบค้างคืนด้วยกันมาหลายปีแล้ว ยังได้แค่กินข้าวอยู่เลย Mini heart miss you miss you too of my mini heart ยังดีอยู่เนาะ ไม่หรอก แค่แบบ แค่คิวว่างไม่ตรงกันค่ะ ก็ขอ โอ้เรียนปะ โอเค พี่จอม text me bye bye I have to go to sign the poster แล้ว See you tomorrow See you tomorrow โอ้ยสวัสดีค่ะพี่เกดอยู่ด้วยกันปะเนี่ย33เซมกด 20 20 พี่แนทไม่ได้ห้ามกด แต่ว่ามีโปร1แถม1นะคะ 20 20 1แถม1นะคะ Fluffy Touch Lip and Cheek นะคะ แก้มแต่ว่า Lip and Cheek 1แถม1 1แถม1อันหนึ่งไม่ใช่ อันละ330แต่ได้2อัน นั่นแหละ1แถม1หารกันจะได้330หาร2เท่าไหร่วะ นั่นแหละ330หาร2ได้เท่าไหร่ ใครตอบเก่งมาก ใครตอบได้เก่งมาก แต่เรายังตอบไม่ได้ พี่เกดอยากกินเกตเตี๋ยวมากเมื่อกี้พูดไปแล้วอยากกินเส้นคุก นมตุ๋นไมโลกะเพราไฟไทเกอร์ในซูมิทยูมิลโทส <laughs> แต่ว่าไม่เอามาหมดนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไปเจอแล้วพาเลยกินหมดไม่ได้ ไม่ได้เติมอ้วนขึ้นแล้ว โอเค bye bye เจอกันพรุ่งนี้ครับ ต้องตอบพี่จอมแล้ว ไป